ดูข่าวดังและข่าวสวัสดิการแห่งรัฐต่างๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์ตามข่าวประจำวันที่ 7 ธันวาคม 2565 ครับ มีหลายคนถามว่าลงทะเบียนรับเงินเยียวยาน้ำท่วมสูงสุด 9,000 บาทที่ไหน แล้วจะได้เงินหรือไม่นะครับ จะบอกคุณผู้ชมว่าโครงการเยียวยาน้ำท่วมเนี่ยที่แจกให้3เรทราคาเนาะคือ 5,000 7,000 และ 9,000 เนี่ยนะครับหลายคนคงจะรู้เงื่อนไขแล้ว แต่หลายคนบอกว่าอ้าวแล้วเปิดลงทะเบียนทางเว็บไซต์ หรือว่าทางแอปไหนล่ะ ก็จะบอกว่าไม่ได้มีการลงทะเบียนนะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยคือเขานะครับจะมีเจ้าหน้าที่นะครับเป็นผู้นำชุมชนหรือว่าผู้นำท้องถิ่นนะครับเขาจะมีการเรียกชาวบ้านนะครับที่อยู่ในพื้นที่น้ำท่วมมาทำประชาคม หรือว่ามีการออกหนังสือรับรองผู้ประสบภัยนะครับ นั่นหมายความว่าครัวเรือนของคุณจะได้รับการเยียวยาจากเงินน้ำท่วมนะฮะแต่ถ้าหากว่าพื้นที่ของคุณเนี่ยไม่ได้มีการทำประชาคม หรือไม่มีการออกหนังสือรับรองผู้ประสบภัยตรงนี้ก็จะไม่ได้รับเงินเยียวยาน้ำท่วมแต่อย่างใดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วโครงการนี้ไม่มีการลงทะเบียนทางเว็บไซต์หรือทางแอปแต่อย่างใดนะครับ ต้องเป็นโครงการที่ผู้นำชุมชน หรือที่ทำการท้องถิ่นเดินเรื่องสำหรับโครงการนี้นั่นเองครับผู้ชมท่านใดนะครับอยากติดตามข่าวสารการเยียวยาไม่ว่าจะเป็นโครงการอะไรก็ตามอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับสตางค์จะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube ส่งข่าวให้ฟรีไม่คิดตังค์และคนที่กดกระดิ่งจะได้รับข่าวก่อนใครเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อประโยชน์ของคุณผู้ชมนะครับไลฟ์สดโทรถามตอบคำถามเกี่ยวกับสวัสดิการแห่งรัฐจะย้ายไปอยู่ในวันอาทิตย์ตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะครับเวลาเจอกันยังเจอเหมือนเดิมตั้งแต่ 4:30 นถึง 5:30 นครับและเบอร์โทรศัพท์ก็ยังเบอร์เดิมด้วยอย่าลืมโทรมานะครับ